สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ได้ เครื่องรางอีกเครื่องรางหนึ่งนะครับ เป็นของวัดเขาแก้วนะครับ เขาเรียกว่าเป็นของพวกกันนะครับ บางคนก็ มาดูว่า เป็นของหลวงพ่อเดิมของหลวงพ่อเดิมจะต้องเป็นงานะครับ แล้วสมมุติว่า ของสิ่งนี้เนี่ย ไม่ใช่งาหรอครับ ถ้าไม่ใช่งาแล้วก็ตีเป็นของเก๊ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ ของสิ่งนี้นะครับ คือ เขาก็สร้างมานานมากแล้ว นะครับ สร้างมานานมากมากแล้ว บางคนคิดว่าเป็นของปลอมของเก๊นะครับ จริง ๆ แล้วเป็นของจริงนะครับ เป็นของจริง แต่เป็นคนเป็นของคนละหลวงพ่อนะครับ คนหลวงพ่อ ถ้าเป็นของหลวงพ่อกวยก็อาจจะเป็นงานะครับ ด้ามงาฝักงา ของหลวงพ่อกันเนี่ย วัดเขาแก้วเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่งานะครับ อย่างเงี้ยที่ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยเพื่อนๆบางท่านคิดว่าโอ้เป็นงานะครับ ไม่ใช่งา นะครับ เป็นเกี่ยวกับพวกกระดูกนะครับ เขาทำจากกระดูกนะครับ อย่างเช่นกรามช้างอะไรพวกนี้ครับเขาทำมาเนี่ย ก็ เป็นเครื่องรางนะครับ เป็นเครื่องรางอีกอย่างหนึ่งที่ กันพูดผีปีศาจนะครับ เวลาเขาใช้เขาจะพกนะครับ พกติดตัว พกติดตัว บางคนก็เลื่อมกรอบ ห้อยคอนะครับ เลื่อมแบบเนี้ย เนี่ยเวลาเขาใส่เขาใส่ไปแบบนี้นะครับ เนี่ย ใส่ไปเขาก็ปิดฝาอะไรเงี้ยนะครับ บางคนก็ทำแบบนี้ก็เลื่อมเป็นกรอบนะครับ กรอบห้อยคอไปไหนมาไหน นะครับ จริงๆแล้ว มันจะมีแหนบ ตรงนี้นะครับเนี่ยติดตรงนี้เนี่ยคือแหนบที่ว่าเขาไว้เหน็บ กับ เสื้อของเรากับกระเป๋าเสื้อของเราไปไหนมาไหนนะครับเขาเรียกว่าเป็นเครื่องราง กันพูดผีปีศาจนะครับ กันพวกสิ่งชั่วร้ายนะครับ คิดง่ายๆนะ คือ เล่มนี้เอามาให้เพื่อนๆชมเนี่ยคือเขาทำมาจากกระดูกนะครับ ไม่ใช่งานะครับ บางท่านคิดว่าเป็นงา ถ้าคิดว่าเป็นงาคือเก๊เลยนะครับ คือปลอมเลยนะครับ อันนี้ทำจากกระดูกนะครับ กระดูก ไม่ว่าจะเป็นด้าม ก็กระดูก ฝักเป็นกระดูกเห็นไหมครับ ลักษณะจะเป็นขาวๆใสๆเห็นไหมครับเนี่ยขาวๆขุ่นๆนะครับไม่ใช่ใสขาวๆขุ่นๆด้านๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นกระดูกนะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าเป็น งานะครับ งามันจะมีความเงา เดี๋ยวให้ดูงา งามันจะมีความเงานะครับ เนี่ยเห็นไหม จะเงามากเงาแวบเลยเห็นไหมครับเนี่ยเงาแวบเลย เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นงา เนี่ยและจุดสังเกตจุดหนึ่งก็คือจะมีรอยปริแยกแตกตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลัดขิกหรืออะไรที่เป็นงานะครับ บริเวณตรงนี้มันจะมีรอยปริแยกเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าจะขูดดูแล้วรู้ว่ารอยปริแตกไม่ใช่นะครับ มันแตกจากข้างในนนมั้งครับ แต่เขาเรียกว่าร่องเลือดนะครับ ถ้าพูดความจริงเรียกว่าร่องเลือดนี่เห็นไหมจะมีความเงา แวบเลยสวยงามจะไม่ขาวแบบเมื่อกี้นะมาดูนะครับ ขาวแบบเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยขาวขาวขุ่นๆเนี่ยเขาเรียกว่ากระดูกนะครับ กระดูกช้างกระดูกอะไรก็แล้วแต่ไม่ทราบหรอกแต่ว่าเป็นกระดูกอะนะครับ งาก็คืองานะครับเอามาเปรียบเทียบกันได้เลยเนี่ย มันต่างกันไหมล่ะครับ เนี่ย งาก็คืองากระดูกก็คือกระดูกนะครับ เนี่ย มันเหมือนกันที่ไหนล่ะครับเนี่ย เห็นไหม ก็บางท่านได้มีดหมอมา ก็นึกว่าตัวเองได้ของเก๊ของอะไรมาเนี่ยจริง ๆ แล้วน่ะ อาจจะเป็นของแท้ก็ได้โดยที่พวกเราไม่ทราบกันนะครับ อย่างองค์เล่มนี้นะเขาเรียกว่าเป็นของหลวงพ่อกั่นวัดเขาแก้วเนี่ย บางคนคิดว่าของเก๊นะครับ ของจริงๆนะครับ ของจริงๆทำจาก กระดูกด้ามกระดูกงากระดูกอะไรพวกนี้นะครับ แต่เราชักให้ดูไม่ได้ครับเนี่ยชักให้ดูได้นิดหนึ่งนะครับ ถ้าชักมากเดี๋ยวจะโดนผิดกฎชุมชนนะครับ เราเป็น creator นะครับ ผมเป็น creator partner นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคนทั่วไป จะทำอะไรซี้ซั้วไม่ได้นะครับ รักษาหน้าช่องของตัวเองไว้ให้ดีนะครับ เพื่อนๆทุกท่านก็เหมือนกันนะครับ คนใดที่เขาเป็น creator นะก็พยายามรักษาช่องของตัวเองไว้ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ อย่าทำอะไรในสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ มันจะทำให้ช่องเราโดนปิดได้ง่าย ๆ วันนี้สมจิตสมประเสริฐเนี่ยเอา เขาเรียกว่า เครื่องรางของหลวงพ่อกั่นวัดเขาแก้วมาให้เพื่อนได้รับชม วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจและรับชมนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ